สามตัวหกพันนี่ถือว่าถูกมากเลยนะครับป้า
จ้าโอ้ยป้าก็จะเป็นลมเลย ก็เราไม่มีเงินไม่มีข้าวเลยเนาะเราก็ต้องจำใจขายอย่างนี้
อืม แสดงว่าสามตัวนั้นคือกัดฟันขายจริงๆ
จ้ะ
ถ้ามีทางเลือกคงไม่ขายเนาะ
ไม่อะไม่มีเงินใช้ไม่มีกินแล้วก็ต้องขายถ้า
อืม ครับ
ถ้าซื้อพวกนี้ก็เอาไว้เผื่อวันไหนไม่มีกินก็ขาย
นี่เหรอ
จ้า
อ๋อ ถ้าจำเป็นก็ต้องได้ขายจริง
ขาย ก็ดีกว่าเราไปเป็นหนี้เขา
ๆ โอ้ คำพูดนี้ดีมากเลยนะครับ
นะ ป้าไม่อยากมีหนี้ก็เลย เออ ถูกก็ถูกไปมันของเราเอง
ครับ
เราซื้อมาเลี้ยงเองเงี้ยเขาขายแล้วก็ไปซื้อกินมี
อื ม
มีงานมีการอะไรแถวแถวบ้านเราก็ได้อันนี้แหละมาช่วยอืม
ครับผม วันหนึ่งลงทุนกับการเลี้ยงวัวกี่บาทครับ
ก็ร้อยกว่าบาท
โอ้ สูงเหมือนกันนะร้อยกว่าบาทเนี่ย
จ้า ร้อยกว่าบาท ให้เขาอะไหนก็เจ้าของต้องกินอีก
อืม
จะให้ไง
ตอนนี้วัวราคาถูกมากเลยนะ
จ้า
ได้ขายบ้างแล้วหรือยังครับ
โอ้ยป้าขายสามตัวได้ไม่ถึงหมื่นเลยคุณ
ขายวัวสามตัวไม่ถึงหมื่น
จ้า
ขนาดไหนครับ ตัวขนาดไหน
ตัวแค่นี้ก็แล้วตัวแม่ตัวหนึ่งนู่นแม่เขานี่ตัวหนึ่งป้าได้หกพันเอง
อ๋อ สามตัวหกพันบาท
จ้า
โอ้
ได้ตัวผู้ตัวหนึ่ง
ตัวเมียสองตัว
จ้า
ตัวขนาดนี้เลยนะ
จ้า
อือหือ ทำไมราคามันถูกจังเลยครับป้า
ขาดทุน ป้าลงทุนมาตัวละหมื่นนั่นน่ะตัวแม่น่ะตัวละหมื่น
อันนี้คือวัวของคุณยายเนาะ
จ้า
มีทั้งหมดกี่ตัวครับนี่
สิบห้า
สิบห้า
จ้า
เป็นวัวพื้นบ้านเกือบเกือบหมดเนาะ
จ้า จ้า
ครับผมแล้วเห็นมีวัวบราหมันหนึ่งตัว
จ้า
อันไหนเลี้ยงง่ายครับคุณยาย
ก็เลี้ยงง่ายมันเหมือนกันเท่ากันหมดเลยยายก็ให้กินเท่ากันหมด
ให้กินเท่ากัน
จ้ะ
ให้กินอะไรบ้างครับ
ให้กินหญ้ากินหญ้ากินฟาง
หัวอาหารนะครับ
หัวอาหารไม่ค่อยมี
รำ
รำก็ไม่ค่อยมี
อืม
ก็ไม่มีเงินซื้อเลยเนาะเลี้ยงธรรมชาติเลย
อันนี้คือเลี้ยงธรรมชาติเลย
จ้ะ
ให้กินแค่หญ้ากับฟาง
กับฟางกินน้ำ
ครับ แค่นั้น
จ้ะ
แล้วมีเกลือลงเกลือแร่ไหมครับ
เกลือแร่ก็นานๆจะมีคนหนึ่ง
อ๋อ
ทีเนี้ย
ครับผม
ถ้ามีเงินก็ซื้อเกลือแร่มาให้เขา
แต่ว่าหลักๆแล้วก็คือหญ้ากับฟาง
จ้ะ
ครับผม หญ้ากับฟางนี่สามารถเลี้ยงวัวให้อ้วนได้ไหม
อ้วนได้ ป้าก็เห็นว่ามันผอมแต่ว่าต้องให้เขาเดินออกกำลังกายเนาะ
อืม อันนี้คือเรื่องสำคัญเลย
จ้ะ
ทำไมต้องให้เดินออกกำลังกายครับ
ให้เขาเดินแบบถ้าเขาอยู่ที่ที่เดิมย่ำอยู่ที่เดิมมันจะตะคริวกินเนาะมันจะเป็นเหน็บชาเนี่ย
ครับผม อ๋อ
แต่ถ้าเขาเดินออกกำลังกายเหมือนกับคนเราออกกำลังกายอะไร
มันก็จะสุขภาพแข็งแรง
สุขภาพแข็งแรงเขาไม่ค่อยจะเป็นไรกินเท่ากัน
กินเท่ากัน แต่ว่าถ้าได้ออกกำลังกายเนี่ยได้เดิน
ได้เดิน
ก็จะอ้วน
จ้ะ
อ๋อ แสดงว่าถ้าเกิดว่าวัวต่อให้กินดีแค่ไหนเนาะ
จ้ะ
ถ้าขังคอกยังไงก็ไม่อ้วน
ไม่อ้วน
อืม วัวตัวเล็กออกข้างนอก
จ้ะ
ทำไมถึงได้เอาออกข้างนอกครับ
ก็ชอบเล่นข้างนอกเพราะว่าอยู่ข้างในมันมันก็เหมือนเด็กอยากอยู่ที่เก่ามันอึดอัดเนาะ
อ๋อ
เอออยากออกข้างนอก
ครับผม
พอก็ได้ออกข้างนอกก็ดีใจเลยวิ่งกระโดดไปกระโดดมาเหมือนนะ
อืม
เหมือนกับเด็กของเล่นใจเขา
แล้ววัวที่นี่ผสมพันธุ์ยังไงครับ
ก็สมพันธุ์ธรรมดาเลย
ธรรมชาติ
จ้ะ
ไม่ได้เน้นสายพันธุ์
ป้าที่แรกก็ป้าก็ใส่ใส่สายพันธุ์แหละเนาะทีนี้ก็ใส่ไปก็เหมือนกับเราไม่ได้ใส่อ่ะเหมือนเดิม
ใกล้เคียงกันกับ
ใกล้เคียงกัน
กับที่เราปล่อยให้ท้องธรรมชาตินะ
ใช่
อ๋อ ไม่ได้แตกต่างกันเลย
จ้ะนี่ไอ้ตัวสองขาวนี่นะขาวนู่นกับขาวนู่นน่ะตัวละพันน่ะ
ตัวไหนครับ
นั่นน่ะตัวขาวกับไอ้ตัวแม่นู้นน่ะตัวละพันน่ะ
อ่า
ก็ได้ก็มาเทียบดูตัวนั้นกับตัวนี้ก็เท่ากันน่ะนี่ที่ที่ป้าไม่ได้ใส่
ก็คือผสมไปแล้วก็คลอดมาใกล้เคียงกันกันกับวัวที่เราเลี้ยง
ใช่
วัวพื้นบ้านเลย
จ้ะ
อ๋อ ไม่ได้แตกต่างกันเลย
มันไม่แตกต่างกันเลย
ครับผม อ๋อ น้ำอยู่สูงเหมือนกันเนาะ
จ้ะ
ไม่ได้อยู่เตี้ยเนาะ
จ้ะ
ทำไมถึงเอาน้ำไว้ข้างในนี้ครับป้า
เพราะป้าไม่ค่อยได้มีเวลาอยู่เพราะป้าไปไปได้หญ้าเนาะป้าจะใส่หญ้าแล้วก็ใส่น้ำให้เขากินตลอดเนี่ย
อืม ครับผม ใส่น้ำให้เต็ม
ใส่น้ำให้เต็ม
ใส่หญ้าให้เต็ม
ใส่หญ้าให้เต็มพอกลับมาตอนเย็นนี้แบบนี้แหละตอนเย็นก็จะมาดูว่าเออหญ้าเขาไม่พอไม่มีแล้วก็เติมน้ำเติมหญ้าให้เขาอย่างนี้
อืม ดูแลจัดการอย่างนี้เนาะ ทำไมเวลาวัวกินต้องมัดเชือกครับคุณป้า
มันแย่งกัน
มันแย่งกันกิน
มันแย่งกันมันชนกันอย่างนั้นน่ะ
อ๋อ
บางตัวก็เจ็บขาเลยมันชนกัน
ครับผม แต่ถ้ามัดอย่างนี้จบเลยเนาะ
จบเลย
ช่วยได้ใช่ไหมครับ
ไอตัวเก่งมันก็อยู่อย่างนี้แหละนี่
เกลือนะฮะ
จ้ะ
โรยในน้ำ
บางทีก็โรยในน้ำบางทีก็โรยในในฟาง
โรยทำไมครับป้า
โรยก็ใส่กับฟางชื้นๆเนี่ยนะแต่เขาจะเลียไปแล้วมันจะเค็มๆรสเค็มเนาะให้เขากินน้ำ
ครับผม
ท้องเขาจะได้ขยายอ้วนขึ้น
อ๋อ ก็คือใส่เกลือก็คืออยากให้กินน้ำเยอะ
กินน้ำเยอะ
อ๋อ
มันจะขยายท้องจะขยาย
ท้องจะขยาย
จ้า
ดูเหมือนจะอ้วนขึ้นอ๋อ
เขาจะอ้วนขึ้น
ใส่เยอะไหมครับป้า
ใส่ไม่เยอะหรอกก็โรยๆหน่อยๆนึงสองสามถุงถุงเล็กๆโรยๆไป
ครับผม ทำบ่อยไหมครับ หรือว่านานทำที
ก็นานๆทำทีนึงแต่ถ้าถ้าเราเกี่ยวข้าวเสร็จเราก็ไม่ต้องใส่
เพราะว่า
จะใส่ใส่ช่วงหน้านี้
ทำไมต้องใส่ช่วงฤดูฝนครับ
หน้านี้แบบเขาไม่ค่อยได้เดินออกข้างนอก
อืม
เขาจะมีอยากให้เขากินแบบเค็มๆกินน้ำเยอะๆอย่างนี้นะ
อ๋อ คือถ้าปล่อยไล่ทุ่งนี่ไม่ต้องทำอะไรเลย
ไม่ต้องเลยคือเราปล่อยธรรมชาติของเขาเลย
ครับผมแต่ถ้าขังคอกนี่ก็ต้องดูแลดีขึ้นนิดนึง
จ้ะ ดีขึ้น
ก็ใส่เกลือใส่อะไรเนาะ
จ้ะ
ครับผม แต่ว่าไม่มีหัวอาหารไม่มีรำ
ไม่มี โอ้ยหาทุนไม่มีขนาดป้าหาแต่เงินซื้อซื้อไอ้น้ำมันมาเกี่ยวหญ้าให้เขากินนี่ก็
ยากแล้ว
ต้องตัดหญ้า
อืมวันหนึ่งลงทุนกับการเลี้ยงวัวกี่บาทครับ
ก็ร้อยกว่าบาท
โอ้สูงเหมือนกันนะร้อยกว่าบาทเนี่ย
จ้า ร้อยกว่าบาท ให้เขาอะไหนก็เจ้าของต้องกินอีก
อืม
จะให้ไง
ตอนนี้วัวราคาถูกมากเลยนะ
จ้า
ได้ขายบ้างแล้วหรือยังครับ
โอ้ยป้าขายสามตัวได้ไม่ถึงหมื่นเลยคุณ
ขายวัวสามตัวไม่ถึงหมื่น
จ้า
ขนาดไหนครับตัวขนาดไหน
ตัวแค่นี้ก็แล้วตัวแม่ตัวหนึ่งนู่นแม่เขานี่ตัวหนึ่งป้าได้หกพันเอง
อ๋อ สามตัวหกพันบาท
จ้า
โอ้
ได้ตัวผู้ตัวหนึ่ง
ตัวเมียสองตัว
จ้า
ตัวขนาดนี้เลยนะ
จ้า
อือหือทำไมราคามันถูกจังเลยครับป้า
ขาดทุน ป้าลงทุนมาตัวละหมื่นนั่นน่ะตัวแม่น่ะตัวละหมื่นน่ะเอ้ยตัวสามหมื่นน่ะซื้อจากเขามาน่ะตัวสามหมื่นน่ะ
ครับผม นายฮ้อยมาให้สามตัวหกพันบาท
จ้า
เขาได้บอกไหมว่ามันถูกเพราะอะไรหรือว่าไง
เพราะว่าวัวช่วงนี้น่ะวัวมันเยอะ แล้วก็มันถูกด้วยเขาว่างั้น
อืม
เขาว่าโอ้ยายวัวเขาเอาไปขายเขาไปลงที่นั่นน่ะวัวเยอะแยะป้าก็ไม่รู้เนาะป้าไม่ได้เห็นได้ยินแต่เขาพูดเนาะ
ครับผม
ว่าเออแล้วทำยังไงล่ะป้าไม่มีไม่มีเงินไม่มีอะไรจะซื้อยางซื้อฟางให้เขาแล้วอ่ะ
ครับผม
เอ้ยเอ้ย
ตอนนี้คุณป้ากำลังไล่ลูกวัวเข้าคอกนะผู้ชมครับ
ได้เอ้ย
อันนี้เอามายืดเส้นยืดสาย
ป้าใส่น้ำใส่หญ้าให้ไอ้ข้างในด้วยทีนี้เปิดแล้วเปิดออกมาพวกเขาก็วิ่งออกมาเลย
อ๋อ
อยากจะมาเล่นข้างนอก
ครับผม
เฉะนะไปเข้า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 
แสดงว่าวัวก็ชอบพื้นที่ข้างนอกเนาะ
จ้ามันแฉะน่ะ
ครับผม
ปีที่แล้วมันก็ไม่ได้แฉะอย่างนี้นะ
ตอนที่มันแฉะๆอย่างเงี้ยวัวนอนตรงไหนครับป้าเท่าตอน
นู่นพวกพวกที่ไม่ได้ผูกเขาจะไปนอนฝั่งนู้นที่มันแห้งน่ะ
อ๋อ
ไอ้พวกวัวแม่ก็ต้องนอนแช่อย่างนี้แหละ
แช่โคลนอย่างนี้นะ
จ้า
แล้วมันหลับไหมครับคุณป้า
ป้าก็ไม่รู้แล้วเนาะว่าได้มาสังเกตวัวว่ามันหลับไม่หลับ
<laughs> ครับผมแต่ว่าก็ไม่ได้ป่วยอะไรเนาะ
จ้า
วัวนี่สามารถที่จะดันเหล็กนี้ไม้นี้ออกได้
ดันดันไม้ออกเห็นไหมล่ะ
มันดันยังไงครับป้า
มันเอาหัวกระแทกกระแทกกระแทกคนนี้มันก็ค่อยออกค่อยออก
อ๋อ ก็เลยเป็นเหตุผลที่เราต้องมัดตรงนี้
ต้องมัดอย่างนี้เอาไว้
<laughs> ครับผม มีเหนื่อยมีท้อบ้างบ้างไหมครับเลี้ยงวัวเนี่ย
เหนื่อย เหนื่อยท้อเหมือนกันแหละ พอเราได้แล้วซื้อมาแล้วมันถูกมั่งก็ท้อทำยังไงได้ก็ซื้อมาแล้ว
ครับผม
ก็เรารักที่จะเลี้ยงเขาแล้วก็ต้องเลี้ยงให้ตลอดนี้
อืม ครับผม แสดงว่าก็ยังมีความหวังเนาะ
จ้ะ
ครับผม เมื่อก่อนคุณป้าเลี้ยงวัวสายพันธุ์นี้เลยไหมครับหรือว่ายังไง
เมื่อก่อนป้าไปรับจ้างทำงานก่อสร้างทำงานทั่วไปตามกรุงเทพอะนะ
ครับผม
เพิ่งจะมาเห็นเขาเลี้ยงวัวเขาว่าวัวเขาขายได้ตัวละสามหมื่นป้าก็เลยนึกอยากเลี้ยงกับเขามั่ง
อืม
แต่เราไม่ไม่มีงาน
ผสมพันธุ์นี้ก็คือใช้การผสมธรรมชาติอย่างเดียวเลย
จ้ะผสมธรรมชาติ
ไม่ได้ผสมเทียมละ
จ้ะนั่นนั่นนั่นตัวแดงนั่นน่ะผสมนั่นน่ะ
แต่ว่าไม่ได้แตกต่างกันจากกับธรรมชาติเลย
ตัวแม่ ไม่แตกต่างกันกับเท่าไหร่หรอกนี่ก็อันนี้ก็ธรรมดา
อืม ครับ
อันนู้นก็ผสมมันก็ดูไปดูมามันก็ไม่แตกต่างกันเท่าไหร่
ครับผม
นะ
แล้วไอ้สามตัวที่ขายไปเนี่ยหกพันบาทเนี่ย
จ้ะ
เขาได้ถามไหมว่าผสมพันธุ์เทียมหรือผสมอะไรอย่างนี้ได้ถามไหม
ผสมก็บอกเขาถามแหละบอกป้าผสมผสมเทียมด้วยบอกผสมแหละแต่ผสมไปมันก็เหมือนเดิมแหละมันเหมือนกับเราไม่ได้ผสมอะ
อืม
ตัวละพันอะ
ครับผม
แต่กลับมาก็ได้เหมือนเดิมกับเท่ากับที่เราไม่ได้ผสมหรือเขาเอาอะไรมาผสมมาให้เราก็ไม่รู้เนาะ
อืม ครับผม แต่ว่าสามตัวหกพันนี่ถือว่าถูกมากเลยนะครับป้า
จ้าโอ้ยป้าก็จะเป็นลมเลยก็เราไม่มีเงินไม่มีข้าวเลยเนาะเราก็ต้องจำใจขายอย่างนี้
อืม แสดงว่าสามตัวนั้นคือกัดฟันขายจริงๆ
จ้า
ถ้ามีทางเลือกคงไม่ขายเนาะ
ไม่อะไม่มีเงินใช้ไม่มีกินแล้วก็ต้องขายก็
อืม ครับ
ก็ซื้อพวกนี้ก็เอาไว้เผื่อวันไหนไม่มีกินก็ขาย
นี่เหรอ
จ้า
อ๋อ ถ้าจำเป็นก็ต้องได้ขายจริง
ขายก็ดีกว่าเราไปเป็นหนี้เขา
ๆ โอ้ คำพูดนี้ดีมากเลยนะครับ
นะ ป้าไม่อยากมีหนี้ก็เลยเออถูกก็ถูกไปมันของเราเอง
ครับ
เราซื้อมาเลี้ยงเองเงี้ยเขาขายแล้วก็ไปซื้อกินอย่างงี้
อื ม
มีงานมีการอะไรแถวแถวบ้านเราก็ได้อันนี้แหละมาช่วยอืม
ครับผม ถ้าไม่ได้ขายวัว ขี้วัวได้ใช้เกิดประโยชน์ไหมครับ
ที่วัวป้าก็เอาไปลงนา
อ๋อได้ขายขี้วัวบ้างไหมครับถ้างั้น
อืม ไม่เคยได้ขายเลยมีแต่เขาขอก็ให้เขาไปอย่างเงี้ย
อืม
ขอก็คนละนิดคนละหน่อยก็ให้เขาไปบ้านบ้านเราเองอย่างเงี้ย
ครับผม แล้วเวลาวัวไม่สบายนี่สังเกตอาการยังไงบ้างครับ
เขาจะไม่กินหญ้าไม่กินน้ำถ้าเขาไม่กินหญ้าไม่กินน้ำป้าก็จะรีบหายามาวางกับน้ำให้เขากินเลย
หายามาวางกับน้ำ
ใช่ใส่กับน้ำน้ำกับยาพวกถามเขาว่าครัวมันไม่กินไม่กินค่อยก็กินหญ้ามันมันไม่สบายเขาก็จะแนะนำมาป้าก็ซื้อมาอย่างเงี้ย
ยาอะไรครับ อ๋อ ครับแล้วก็มาวางคู่กับน้ำ
จ้ะวางคู่กับน้ำให้ก็ดื่ม
อ๋อ แล้วเขาก็ดื่ม
จ้ะ
แล้วเป็นไงดีขึ้นไหมครับ
ก็เดินน้ำก็เหมือนเดิมอยู่อย่างนี้
กลับมาสู่สภาวะปกติ
ก็ปกติ
อ๋อแสดง
หรือว่าเขากินข้าวกินหญ้าเรียบร้อยแล้วอย่างนี้เออดูอาการเขาทุกวัน
อ๋อ ก็ ครับผม ก็แสดงว่าซื้อยามาวัวกินแล้วก็หาย
จ้ะ
ครับผม ถ้าถ้าไม่สบายคือพวกที่ไม่กินหญ้าเนาะ
ไม่กินหญ้าไม่กินน้ำ
ครับผม
เออเอ็ดูน้ำมูกจะไหล
อ๋อมีน้ำมูกด้วย
จ้ะก็เหมือนคนเราเป็นไข้นะ เป็นไข้น้ำมูกไหลเกิดไอเกิดจามขึ้นมานะเนาะ
อ๋อ
เออ
ครับผม
แล้วก็ใส่ให้เขากิน
คิดว่าเราเลือกถูกไหมที่เรากลับมาเลี้ยงวัวเนี่ย
ป้าก็คิดว่าถูกเนาะเพราะป้าไปหางานก็หาไม่ได้ อายุก็มากแล้ว
ไม่ผิด
จ้ะ
แต่ผิดที่ราคานิดหนึ่งเนาะอ๋อ
ผิดที่ราคา
คือถ้าพอมีราคาเหมือนเมื่อก่อนนี้ก็
<laughs> ก็พอพออยู่ได้
พออยู่ได้เนาะ
จ้ะ
ครับผม เริ่มต้นนี่เลี้ยงวัวกี่ตัวครับ
แต่ก่อนป้าซื้อมาเจ็ดตัวนะ ตัวละสามหมื่นน่ะ
กี่ปีที่แล้วครับ
โอ้ยสามปีสี่ปีแล้ว
อ๋อ แสดงว่าเลี้ยงช่วงมีราคาเลย
จ้ะ จ้ะเขาป้าทำงานมาได้เงินพอดีเลย ทีนี้เขาขายวัวใช้หนี้ธกสกันเนาะ
ครับผม
สามหมื่นสามหมื่นป้าไม่ได้ต่อสักคำเลย เห็นเขามีหนี้แล้วก็ทุกข์ใจเห็นเขาเนาะ
โอ้ ดีมากเลยนะครับ
เออป้าก็ช่วยซื้อเขามา ซื้อมาซื้อมาแล้วก็เข้าคอกเข้าคอกหมดเลยเนี่ย
เต็มคอกเลย
จ้ะก็ก็ป้าคิดว่า มีเงินแล้วไปฝากธนาคารก็เงินดอกก็ไม่ค่อยมีอ่ะนี่นะ
อืม
แต่เราเลี้ยงวัวแล้วเราได้ขี้วัวแล้วได้ลูกวัว
โอ้ ถูกต้องครับ
นี่เนาะ
ครับผม
ป้าก็คิดอย่างนั้นทำงานที่ไหนก็ไม่ค่อยได้เงินน่ะ
ครับผม
ถ้าเราทำก่อสร้างก็โดนโกงค่าแรงมั่งอะไรมั่งอย่างนี้นะ
อ๋อแสดงว่าเจอมาหมดทุกรูปแบบแล้ว
ทุกทุกอย่างแล้วเจอมาแล้ว
สุดท้ายเลยเอาเงินที่ทำงานได้มาซื้อวัวเลี้ยง
ซื้อวัวเลี้ยง
อย่างน้อยก็มีลูกแน่นอน
มีลูกแน่นอน
มีขี้ให้เก็บแน่นอน
มีขี้ให้เก็บ <laughs> เอาปุ๋ยเข้าบ้านเข้านาเราเอง
อ๋อ ครับผม
ได้ เราข้าวเราก็ไว้กินเองเราไม่ต้องไปฉีดยาฉีดอะไรอย่างนี้นะ
อ๋อแสดงว่าตอนนี้ใช้ขี้วัวทำนาเลย
ใช่
เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ
จ้ะ จ้ะ
ครับผม เงินที่ป้าทำงานมาทั้งชีวิตเนาะ แล้วเอามาซื้อวัวเลี้ยงตอนที่มันแพง
จ้ะ จ้ะ
แล้วตอนนี้ราคาถูกเนี่ย คุณป้าว่าป้าคิดถูกไหม
จ้ะ ป้าก็คิดถูกเพราะว่าไม่ได้ค่ะป้าไม่ได้แบบขายถูกทั้งหมดเลยเนาะแต่ก็ขายถูกเฉพาะช่วงที่วัวมันเยอะมันล้นล้นตลาดอย่างนี้นะ
ครับผม ครับผม
เออมันก็ถูกอย่างนี้
ก็คือวัวมันล้นมือเรา
จ้ะ
เลี้ยงเยอะก็ไม่ดี
เลี้ยงเยอะก็ไม่ดีเพราะ
ทำไมล่ะครับ
ว่าที่เราไม่มี เราไม่มีที่จะปลูกหญ้าปลูกอะไรให้เขากินอ่ะนะ
ครับผม
แล้วทุกวันนี้ก็แถวบ้านเราถนนก็มีแต่คอนกรีตทั้งนั้นแต่ก่อนจะมีคลองมีห้วยอะไรนี่นะ
อืม เลี้ยงสบาย
ให้เลี้ยงสบายตอนนี้ไปไม่ได้เลย ปล่อยไปแล้วก็กลัวจะไปเจอหญ้าไอ้ที่เขาฉีดยาตามถนนฉีดข้าวฉีดอะไรของเขาน่ะ
มีอย่างนั้นอีก
กลัว
อ๋อ
ถ้าเราจะไปลงเราก็ไปลงนาเราเอง
ครับผม
เราไม่ได้ใส่ยา
แสดงว่าทุกวันนี้หาหญ้ายากมาก
จ้ะ
อันตรายเนาะ
ยากมากทีนี้บางทีเขาให้ตัดตัด
ใบข้าว
ต้นข้าวใบข้าวให้เขา ป้าก็ไปตัดซื้อน้ำมันมาตัดแล้วก็เอามาให้วัวกินตรงนี้นะ
อ๋อ ครับผม
วันหนึ่งก็หมดไปร้อยหนึ่ง
ได้ปลูกหญ้าอะไรบ้างไหมครับ
หญ้าไม่ได้ปลูกเลย ไม่มีที่ปลูกหญ้า
อืม
เพราะบริเวณป้าก็แค่นี้เอง
แสดงว่าเราถูกบีบบังคับด้วยอาหารเนาะ ด้วยหญ้าเนาะที่เราไม่มีเนาะ
จ้ะจ้ะ จ้ะ
ถ้าเกิดว่าเรามีหญ้าน่าจะสบายขึ้นไหม
สบายขึ้น เราไม่มีที่ปลูก
อืม แสดงว่าวัวก็ไม่ได้เอาออกข้างนอกเลย ขังตลอด
ไม่แบบว่า ถ้าวันไหนป้าเกี่ยวไม่ทัน ป้าก็จะปล่อยให้เขาเดินไปตามเลาะเลาะโบตามถนนฝั่งนู้น
อ๋อ เอาออกไปหมดเลย
จ้ะ
เดินไล่เลี้ยงน่ะ
คือไล่เลี้ยง ไปสองคนสองตายายคนละฝั่งอืม
อ๋อ ครับผม
เออวัวก็จะกินตรงกลางยายก็อยู่คนละฝั่งตาอยู่ฝั่งนี้ก็เดินให้เขากินน่ะคืออยากให้เขาเดินพักขานี่เขาอยู่ตรงนี้มันแฉะมาก
อ๋อ แสดงว่าเรามองแล้วเห็นเนาะว่าถ้าคอกวัวแฉะๆนี่มีปัญหาร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
มีคือว่ากลัวจะเป็นไอ้โรคเท้าเปื่อยอะ
ครับผม โรคขาอ่อนแรงเนาะ
เปื่อย ค่ะแล้วขาอ่อนแรง
อาทิตย์หนึ่งเอาออกบ่อยไหมครับ
อาทิตย์หนึ่งก็สามครั้งสี่ครั้งเนาะ
โอ้เอาออกเกือบทุกวันเหมือนกันเนาะ
เออ ออกทุกวันแต่นี่ยังออกไม่ได้เพราะรถเขายังขุดบ่ออยู่ถนนมันแฉะ
อ๋อ ครับผม สุดท้ายนะครับ การที่เอาวัวออกข้างนอกกับเกี่ยวหญ้ามาให้กินที่คอกอันไหนดีกว่ากันครับ
อืม ก็ถ้ามีหญ้าให้กินข้างนอกก็อยากให้กินข้างนอก
อืม
คือข้างนอกมันจะปลอดโปร่งกว่าอยู่ในคอกเนาะ
ครับผม
เออ
แสดงว่าข้างนอกดีกว่าชัดเจนเลยเนาะ
อืมจ้ะ
โอเคครับ